ช่อง bangpoo_Vintage ครับผมก็ขอสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านไว้นะผม สำหรับ อี พี นี้ทางช่องก็จะมา คะเนื้อ พระปิดตาศิลาพรมหามงคลนะครับผม ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับผมยอดจองพระปิดตาศิลาพร เต็มหมดทั้งห้าสิบลุ้นนะครับผม รายการลุ้นก็จะมีทั้งหมด สิบสี่ รายการนะพี่นะไล่ตั้งแต่เหนือล่างยันเหนือบนครับผม ก็ ยังไงวันนี้ผมก็จะมาคะ เนื้อให้พี่ได้ได้ได้ดูกันนะครับผม ก็ยังไงก็ขอให้พี่ โชคดีทุกท่านนะผม สำหรับ ความคืบหน้าวัตถุมงคล ทั้งสามรุ่นที่ผมบูชามาตอนนี้ก็ทยอยเข้ามา ใกล้จะครบหมดทุกรายการแล้วนะครับผม ก็จะเหลือเฉพาะ เหรียญรุ่นเจ้าสัวล็อตที่สองนะครับผม สำหรับ พระสมเด็จ แตกลายงาก็เข้ามาแล้วนะพี่นะ สมเด็จแตกลายงาก็เข้ามาแล้วแต่ พระสมเด็จแตกลายงา ก็จะมีปัญหานิดนึง เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ฝากพี่ๆติดตาม ช่องทางไลฟ์สดนะครับผมผมจะไลฟ์สดชี้แจงปัญหาเกี่ยวกับ พระสมเด็จแตกลายงานะพี่นะเนื่องจาก ที่ฟังเสียงนะพี่นะ ลักษณะการการแพ็คของพระสมเด็จอ่ะ ได้ยินเสียงไหมครับ ลักษณะการแพ็คของพระสมเด็จ คือ ปกติถ้าเป็นพระผงเนี่ยจะต้องแพ็คให้อยู่ใน ใน ในบล็อกนะพี่นะในบล็อกแผ่นสักหลาด พอผมเมื่อเย็นเนี่ยผมรับพระ ผมก็เช็ค ได้ยินเสียงผิดปกติผมก็เลยแกะดูนะพี่นะ จากที่ผมแกะดูออกมา พบว่าพระสมเด็จ ได้รับความเสียหายนะครับผมดังนั้นผมก็ ทำการติดต่อไปยังศูนย์จอง แล้วก็ทางศูนย์จองก็ ติดต่อไปทางหัวศูนย์นะครับผมว่า ผมจะเคลมสินค้าถ้าหากผมเคลม พระสมเด็จยกลังไปพี่เขาก็จะส่งมา ลักษณะเป็นลังเหมือนเดิม ก็ ปัญหาเดิมก็จะเกิดขึ้นอีกเหมือนเดิมนะพี่นะก็จะเป็นลักษณะการแพ็คแบบนี้ดังนั้น พี่เขาก็เลยบอกให้ผม คัด คัดเอาเหรียญที่ องค์ที่ดีที่สุด ที่เหลือก็เคลมเคลมกลับไปนะพี่นะเดี๋ยวยังไงรายละเอียด พระสมเด็จแตกลายงาเก้าชั้นเนี่ย ผมจะไลฟ์สดชี้แจงและก็ แจ้งข่าวสารให้พี่ๆได้ทราบกันครับว่า พรุ่งนี้เวลาประมาณ ยี่สิบจุดสามศูนย์ ถึง ยี่สิบเอ็ด นะพี่นะผมจะไลฟ์ทำการไลฟ์สดชี้แจง วัตถุมงคลเหรียญ พระสมเด็จ เก้าชั้นแตกลายงาซึ่งลักษณะการแพ็คของทางวัด ไม่ไม่ดีครับผมก็ทำให้ พระ สมเด็จได้รับความเสียหายนะพี่นะ ดังนั้น พรุ่งนี้ผมจะชี้แจงเพราะว่าหลายท่านที่จองพระสมเด็จก็ยอดจองก็ประมาณ หกสิบเกือบเจ็ดสิบครับผม ผมจะทำการชี้แจงให้พี่รับทราบกันแล้วก็ ผมอาจจะ ยกเลิกการจองก็ได้นะพี่นะสำหรับพระสมเด็จเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้ฝากให้พี่ ถ้าว่างแวะเข้ามาชมไลฟ์ ไลฟ์สดผมนะครับผม ผมจะทำการชี้แจงเกี่ยวกับ พระสมเด็จ องค์ครูหรือว่าหรือเราเรียกอีกอย่างว่าพระสมเด็จ แจกทานนะพี่นะ สมเด็จเก้าชั้น รุ่นหนุนดวงเป็นสมเด็จแตกลายงานนะพี่นะ เห็นไหมครับพี่แล้วแกะออกมา องค์ดีก็ก็ดีครับผม นี่องค์นี้จะดีเห็นไหมพี่สวยงามอยู่นะ ดังนั้น วันพรุ่งนี้ เวลา ยี่สิบจุดสามศูนย์ วันพรุ่งนี้ก็คือวันที่สิบสองนะพี่นะวันศุกร์ที่สิบสอง ก็ฝากพี่ๆแวะเข้ามาชม ไลฟ์สดผมนะครับผมว่าผมจะชี้แจง เผื่อผมอาจจะมีการยกเลิกการจองหรือว่า จะพี่ๆจะต้องการจองอยู่ก็คอยเข้ามารับ รับฟัง ไลฟ์สดจากทางไลฟ์สดของทางผมนะครับผมนะครับผม องค์องค์ดีก็ก็สวยงามพี่ แต่ส่วนใหญ่ จะเป็นเกี่ยวกับปัญหา การแพ็ค ขององค์พระสมเด็จนะครับผม โอเคเนาะสำหรับพระสมเด็จสำหรับ เหรียญเจ้าสัว รวยทรัพย์ พรุ่งนี้วันที่สิบสอง ก็น่าจะเข้ามาถึงผมครบ ทั้งหมดแล้วครับผม หรือว่าอย่างช้าช้าสุดก็จะเป็น วันเสาร์น่าจะครบทุกรายการ หลังจากนั้นวันที่สิบ วันเสาร์ที่สิบสามหรือว่าวันอาทิตย์ที่สิบสี่ผมก็จะทำการจัดส่งสินค้าให้พี่นะ ยังไงก็ดีสำหรับวันนี้ผมขออนุญาต คะเนื้อลังลุ้น พระปิดตาศิลาพรให้พี่ ได้ดูกันก่อนครับผม ขออนุญาตแป๊บนึงครับผม นะพี่ ในหนึ่งลังมีแค่ ห้าสิบองค์นะครับผม เห็นไหมครับพี่ ครับผมแกะออกมาแล้วนะพี่นะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาของ พระปิดตา ศิลาพรนะพี่นะในลังลุ้นก็คือทางวัด จะติดรายการ ไว้นอกตลับครับผม แต่ด้านในตลับก็จะมีรายการให้ดูอีกนะ แต่ตอนนี้ติดด้านนอก ดังนั้นในวันนี้ ผมก็จะทำการเอาสติกเกอร์พวกนี้ ติดทับ รายการด้านนอกตลับเนี่ยให้หมดก่อน จากนั้นผมก็จะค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 ะ คะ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  ให้เข้ากันทั้งหมดแล้วก็ผมก็จะติดหมายเลขหนึ่งถึงห้าสิบ นะครับผมเพื่อความไม่ ยังไงล่ะ ไม่ชี้เป้านะพี่นะดังนั้นผมขออนุญาตติด ทับหมายเลขพวกนี้ให้หมดก่อนแล้วผมแล้วผมก็จะ ติดหมายเลขหนึ่งถึงห้าสิบนะพี่นะขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับผม โอเคนะครับผมติดสติกเกอร์ ทับ สติกเกอร์ที่ทางวัดติด ที่ ตลับไว้แล้วครับพี่นะ หมดทั้งห้าสิบแล้วนะครับนะครับผม หลังจากนั้นผมก็จะคะนะพี่นะ ผมก็จะคะให้เข้ากันนะผม เพราะว่าจากนี้ไปก็ไม่มีใครรู้แล้วว่าเนื้อเงินเนื้อนวะคือก็คือเนื้อหลักๆอ่ะจะอยู่ตลับไหนนะพี่นะ ก็ แม้กระทั่งตัวผมเองก็ไม่รู้นะครับผมว่า เนื้อหลักๆจะอยู่ตลับไหน อ้าวขออนุญาตคะแป๊บนึงครับผม โอเคนะครับต่อไปผมก็จะติดหมายเลขหนึ่งถึงห้าสิบนะพี่นะ หนึ่งถึงห้าสิบเดี๋ยวผมขออนุญาตเรียง เรียงเพื่อติดหมายเลขหนึ่งถึงห้าสิบ แป๊บหนึ่งก่อนนะครับผม โอเคนะครับพี่ผมได้ติดทำการติดหมายเลข หนึ่งถึงห้าสิบครบหมดแล้วนะครับนะครับผมเห็นไหมครับพี่ ผมได้ทำการติดหมายเลข หนึ่งถึงห้าสิบ ให้หมดแล้วนะครับ โอเคนะครับ ครบหมด ทั้ง ห้าสิบลุ้นครับผม ก็ขอให้พี่โชคดีนะผม ยังไงก็ดีก็ผมก็ต้องขอ ขอบพระคุณพี่ เอฟ ซี ที่ ช่วยจองลุ้นนะครับผม สำหรับพระปิดตาศิลาพรก็ยอดจองเต็มหมดทั้งห้าสิบลุ้น ดังนั้นชุดนี้ผมก็จะไม่ได้แกะนะครับผม หลังจากที่ผมทำคลิปคละเนื้อเสร็จแล้วก็ ผมก็จะทำการติดต่อแจ้งไปยัง ให้พี่ได้ทราบกันนะครับผมว่าพี่สะดวกให้ผมจัดส่งวัสพัสดุให้วันไหนนะครับผม ก็ผมก็จะเริ่มจัดส่งพัสดุให้ ก็น่าจะเป็นวันไม่วันเสาร์ก็วันอาทิตย์นี้นะพี่นะ โอเคนะครับ ยังไงผมก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามทางช่องไปด้วยนะครับ